สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ มีของมาอวดค่ะ นี่คือแมงกีนูนนะคะ แมงกีนูนหม่นนะคะ เป็นหน้าตานะ สีออกน้ำตาลเนาะ น้ำตาปีกน้ำตาลนะคะ ตัวของเขาเป็นเป็นสีออกครีมครีมค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังออกนะคะ ตามต้นไม้นะคะ นี่ก็ไปเขาไปไต่นะคะ หรือว่าพูดภาษาอีสานว่าไปไต่นะคะไปไต่ก็คือเอาเอาไฟไปส่องเอาตามต้นไม้นะคะ แล้วเขาก็เหย่าลงมาแล้วก็เก็บนะคะอ๋อมันมีปนมาด้วยคือแมงกีนูนเขียวค่ะ ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นแมงกีนูนมนนะคะ ค่ะเราเอามาใส่จานนะคะ อันนี้คือคั่วแล้วนะคะ ญาติไปหานะคะ ก็เอามาฝากนะคะ คั่วแล้วค่ะ เป็นตัวไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวแบบกำลังดี เป็นตัวกึ่งกลางของแมงกีนูนหลายๆพันเนาะ อย่างอย่างตัวตัวสีเอ่อสีเขียวเนี่ยเขาก็จะใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่า แต่ตัวนี้ออกยาวนะคะ รูปร่างเขาอะจะต่างกันอยู่ นี่นะคะ ค่ะ นี่คือแมงกีนูนเขียวเนาะ แล้วก็แมงกีนูนหม่น นี่นี่ค่ะ แล้วก็มี <coughs> เป็นแมงกีนูนแดงอีกเนาะ ตัวเล็กๆอะค่ะ ตัวเล็กกว่านี้ แล้วก็แมงกีนูนทองอีก ตัวเล็ก ตัวรูปร่างคล้ายๆกันแต่เล็กกว่านี้ แต่เป็น เป็นสีออก สีเขียวเนาะ ค่ะ โชว์ให้คุณผู้ชมดูนะคะ หน้าตาเป็นยังไง คั่วแล้วเขาก็คั่วใส่ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดจะหอมๆนะคะ แล้วก็ถ้าจะเอามาป่นนะคะ แกะออกนะ แกะ แกะเปลือกแกะขาออกนะคะ แล้วก็ป่น ป่นธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่ ใส่พริกนะคะ ใส่พริก ใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรสนะคะ อ่า ก็เป็นมากินกับผักลวกผัก ผักสดเนี่ย อร่อยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม น่าอร่อยไหม ขอบคุณนะคะที่รับชม คือมันเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ เวลามันออก เขาออกหน้าของเขามันจะเยอะมากนะคะ คนไปหาตอนกลางคืนนะคะ มันก็จะได้มา แล้วก็ถ้าขายอยู่ตามท้องตลาด ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เอาเจอแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือแมงกินูนทองเนาะ นี่ ตัวเล็กๆ มันจะมีหลายพันแมงกินูน แต่ตอนนี้ชอบอยู่ตาม ตามต้นไม้ที่เป็นใบเล็กๆ อย่างเช่นต้นงาเนี่ยจะเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเขาปลูกงานะคะเนี่ยเขาจะไปเกาะกันเป็นพุ่มเป็นพวง นี่ค่ะ รสชาติก็มันดีแหละค่ะทุกคน แมงกินูน แล้วก็จะแมงจะมีแมงกินูนอีก อีกพันหนึ่งที่แบบมันมันตัวใหญ่กว่านี้เนาะ โอเค ขอบคุณนะคะที่รับชม อืมอันนี้ก็มีแมงอันนี้อีกตัวนี้เรียกไม่ถูก ตัวเล็กๆอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็กินได้เหมือนกัน โอเค ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตไปทานแมงกินูนก่อนนะคะ กะว่าจะเอาไปป่นด้วยแหละ ขอบคุณค่ะ แมงกินูนหม่นค่ะวันนี้ แมงกินูนหม่นคั่ว